สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกต้อมอินเตอร์ที่รักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับงวดนี้มาเร็วนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าพี่ต้อม ติดภารกิจจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหลายวันนะครับก็เลยทำคลิปให้ดูกันก่อนเลยนะครับ และขอเรียนนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสมัครสมาชิกเพื่อที่จะได้เลขน้อยกว่าในคลิปที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับตอนนี้ก็ผมเปิดรับสมาชิกแบบเดียวเท่านั้นนะครับคือสมาชิกตลอดชีพนะครับนะ สมาชิกตลอดชีพเท่านั้น ซึ่งสมาชิกตลอดชีพจะได้รับก็คือ 1 เลขวิ่งบนล่าง 2 เลข 2 ตัวบนล่าง 3 เลขชุดโต๊ด พร้อมทั้งข้อมูลการแข่งขันและข้อมูลเลขเด็ด นะครับจากพี่ต้อมซึ่งกลั่นกรองมาเป็นอย่างดีนะครับนะท่านมั่นใจได้เลยนะครับเพียงท่านแอดไลน์มาที่เลขเด็ด79เท่านั้นนะครับ ท่านจ่ายเงินเพียงครั้งเดียวท่านสามารถเป็นสมาชิกเลขเด็ดพี่ต้อมไปตลอดชีพกันเลยทีเดียวนะครับรับรองมีแต่ของเด็ดๆนะครับ นะโอเคแล้วครับก็มาถึงเวลาการนำเสนอแล้วนะครับนะ เลขเด็ดของงวดวันที่1เดือน11นะครับ เลขเด่นบนงวดนี้ได้เด่น01367นะครับ01367นะครับงวดที่แล้ว สถิติของเรานะครับเข้า2ตัวบน2ตัวล่างเข้า3ตัวโต๊ดด้วยนะครับนะ งวดนี้นะครับข้างบน01367ใครชอบ0ดูล็อก0ชอบ1ดูล็อก1ชอบ3ดูล็อก3ชอบ6ดูล็อก6ชอบ7ก็ดูที่ล็อก7นะครับนะ อย่าลืมเด็ดขาดงวดนี้นะครับ01367ตัวไหนจะมาข้างบนนะครับ รอติดตามดูกันนะครับสำหรับเลขบนในงวดนี้นะครับ เอาละครับสำหรับชุดเด็ดชุด3ตัวโต๊ดนะครับตอนนี้เข้าติดต่อกันมา4งวดติดแล้วนะครับเรามาดูว่างวดนี้ มันจะเข้าอีกไหมถ้าไม่เบิ้ลไม่หามต่อไปนี้พี่ต้อมจะทำให้เลขเข้า กันตลอดตลอดกันไปเลยทีเดียวนะครับนะงวดที่แล้วสมาชิก VIP ถูกทุกระบบนะครับนะท่านที่อยากได้เลขน้อยชุดกว่าในคลิปนี้ก็สมัครสมาชิกมานะครับพี่ต้อมรับสมัครสมาชิก VIP ตลอดชีพเท่านั้นนะครับนี่คือชุด3ตัวโต๊ดนะครับของงวดนี้นะครับดูกันว่าจะมาอีกหรือไม่นะครับนะ เอาละครับนี่คือเลขล่างนะครับ02456นะครับได้เด่นล่าง02456งวดที่แล้วเลขเราก็มีนะครับชุด38นะครับมาดูกันว่างวดนี้ 2 4 5 6 ตัวไหนจะมานะครับ ใครชอบ 0 ดูล็อก 0 ชอบ 2 ดูล็อก 2 ชอบ 4 ดูล็อก 4 ชอบ 5 ดูล็อก 5 ชอบ 6 ดูล็อก 6 แต่ถ้าอยากได้เลขน้อยชุดนะครับ สมัครสมาชิกตลอดชีพมาเลยนะครับ สมาชิก VIP ตลอดชีพ จ่ายเงินครั้งเดียวรับเลขกันไปตลอดชีพ เลขบนเลขล่าง เลข 3 ตัวโต๊ดแล้วก็เลขวิ่งนะครับนะ พร้อมข้อมูลหวยดีๆ จากพี่ต้อมนะครับ สำหรับเลขดับนะครับของเราช่วงนี้ก็ดับแม่นเหลือเกินนะครับ งวดนี้ได้ ดับ 10 หน่วยบนดับ 5 นะครับ ส่วนดับข้างล่างงวดนี้นะครับ 10 หน่วยล่างเราให้ดับ 8 นะครับ โอเคนะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับงวดวันที่ 1 เดือน 11 นะครับ อยากได้เลขน้อยชุดกว่าในคลิป แอดไลน์มานะครับ เลขเด็ด 79 อยากรวยต้อมช่วยได้ นี่คือสโลแกนของผมนะครับ เลขเราเข้าสม่ำเสมอตลอดเวลาครับ สมาชิกเนิ่นนานนะครับ 5 ปีมาแล้วที่ทำเลขเด็ดมานะครับ โอเคครับ ถ้าท่านต้องการได้เลขเด็ดน้อยชุดกว่าในคลิปที่ท่านดูอยู่นี้นะครับนะ ท่านสมัครสมาชิกครั้งเดียวคือสมาชิกตลอดชีพนะครับ แอดไลน์มาที่เลขเด็ด 79 เท่านั้นนะครับ รับรองท่านจะไม่ผิดหวังนะครับนะ โอเคนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่สละเวลามาชมคลิปดีๆ จากผมต้อมอินเตอร์นะครับ เลขของเราเข้าจริงนะครับ เข้าชัวร์ไม่มีมั่วนิ่มอะไรทั้งนั้นนะครับ ของเราสถิติเป็นหลักประกันอยู่แล้วนะครับ ท่านสามารถย้อนหลังไปดูได้เป็นเวลานานเลยนะครับของเรานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้รวยๆทุกคนและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ